แอนสวัสดีค่ะ เจอกับเจี๊ยบนะคะล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ วันนี้ใครที่มองหากระบะตู้ทึบ วิ่งงานส่งงานนะคะ ที่นี่เลยค่ะ ตอบโจทย์นะคะ วันนี้เสนอ Hilux Revo นะคะ 2.4 นะคะ ปี 2019 นะคะ ตรงนี้จะมีไฟ นะคะ ไฟหลอดไส้นะคะ แล้วก็จะมีไฟตัดหมอกนะคะ กระจังหน้าเป็นสีดำเงานะคะ โอเค ทุกคนงั้นมาดูข้างในก่อนนะคะ ตัวเครื่องเท่าไหร่ ยังไง สักครู่นะคะ โอ้ ทุกคน โอ้เอาแค่นี้ละกันสูงไปนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นเครื่อง 150 แรงม้านะคะ เป็นตัว J นะคะแบตเป็นแบตแห้งนะคะ อาจจะมีริ้วรอยนิดนึงจากการใช้งานนะคะ ต้องมีอยู่แล้วเพราะว่าผ่านการใช้งานมาแล้วนะคะ มีการกระแทก นะคะ โอเค ทุกอย่างมาจากโรงงานนะคะ ไม่มีการแกะนะคะ มีการกระแทกนะคะ บนล่าง โอเคค่ะ มาดูที่ล้อค่ะ ล้อนะคะจะเป็นล้อปี 2022 นะคะ เป็นแม็กเวลนะคะ ล้อจะอยู่ยางจะอยู่ที่ขอบ 18 นะคะ ใหม่ ใช้งานสัก 2-3 ปีได้เลย ไม่ต้องกลัวนะคะ 2-3 ปีใช้ได้เลย ไม่ต้องกลัว ส่วนกระจกจะเป็นกระจกสามารถพับได้นะคะ เป็นกระจกไฟฟ้า นะคะดูข้างในกันค่ะ ดูที่ขอบนะคะ ขอบยาง น็อต นะคะ ไม่มีการแกะนะคะ ไม่มีการกระแทก ไม่มีการชนนะคะ ส่วนตัว ขอบนะคะ นี่คือตัวหมุน เป็นไฟฟ้าค่ะ แล้วก็นะคะภายในทุกคนกระดุม นะคะ อยู่ครบ เป็นจากโรงงานแท้ๆ ไม่มีการชนการจมน้ำนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนนะคะ ข้างใน เบาะเป็นเบาะหนัง นะคะ ไม่มีรอย ไม่มีรอยเงา ถอยได้ขึ้นได้ โอเคนะคะ แล้วก็จะเป็นเกียร์ 6 สปีดนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นสามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์เราได้เลยนะคะ ตัวนี้จะมี Airbag ทั้งหมด3ลูกนะคะ Airbag จะมีอยู่ที่พวงมาลัย ข้างคนนั่งแล้วก็ใต้เข่านะคะ เป็นพวงมาลัย power นะคะ เลขไมล์เป็นเลขไมล์ดิจิตอลนะคะ ข้างๆนะคะ ตรงนี้จะเป็นตู้ของเราจะตีตามรุ่น ใหม่ๆ จดทะเบียนให้ลูกค้าไม่ต้องจดทะเบียนเองนะคะ สูง2 เมตร 2 เมตร 10นะคะ ข้างหลัง จะเป็นตัวสะท้อนแสงนะคะ เราติดคือเราจดให้เลยอ่ะลูกค้าไม่ต้องไป จัดไปจดเองไม่ต้องไปจดเองอ่ะจะดูภายในนะคะ ขออนุญาตเปิดภายในนิดนึง ข้างในจะเป็นอย่างนี้นะคะเราจะตีตู้ แถมให้ คือพร้อมวิ่งงานได้เลยค่ะ ไม่ต้องไปติดตั้งอะไรวิ่งงานได้เลยเรามีตัวกระแทกให้นะคะ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตปิดนิดนึง อ่ะ นะคะขอบข้าง มีปุ่มกันกระแทกให้นะคะ ล้อข้างหลังจะเป็น เขาเรียกว่า แม็ก ล้อกระทะผ่านะคะยางเป็นยางใหม่เลยเป็นยางใหม่เลยเรายังไม่มีข่านการใช้งานเลยนะคะ อันนี้จะอยู่ขอบ15โอ้ขอบ15นะคะ น้ำมัน ภายในฝั่งนี้ ไม่มีการกระแทกเหมือนกันค่ะ อันนี้แกะไม่ได้เนาะ โอเคเบาะข้างคนนั่งก็จะเป็นหนังเหมือนกันนะคะ สีดำดำเงา ดำด้าน ลำโพงโอเคงั้นยังไง ไปข้างหน้า ราคาไม่แพงนะคะทุกคน ติดต่อได้ที่ไหนติดต่อได้ที่เบอร์ 06 062 681 6996 นะคะหรือ add ไลน์มาที่เบอร์เดียวกันได้เลย เจี๊ยบล้ำเลิศคาแคร์ค่ะคาเซ็นเตอร์นะคะขอบคุณค่ะ